รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิพยประกันภัย
ทิปอัพทูมายโทร 1736
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะ คุณค่าดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
ปาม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  โฮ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 สวัสดีท่านทั้งหลายข้าคือเจ้าสัวอาเฮียอาตีจอมยุทธเข้ม ข้าเป็นคนจีนที่หล่อที่สุดในจังหวัดกระบี่และวันนี้ข้าได้ปาล์มมาล็อตใหญ่โอ้ยเพราะว่าปาล์มเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดกระบี่วันนี้ข้าจะต้องรวยอย่างแน่นอนอ้ายปาล์ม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  ข้าจะรวยอย่างแน่แท้เพราะว่าข้าได้ปาล์มมาเยอะแยะเลย
หยุด นี่คือการปล้นส่งปาล์มมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเอ็งเป็นใครวะ
ข้าจนทำแหล่หูจักบ่
เฮ้ยข้าไม่ให้
เอามาเดี๋ยวนี้สิให้ดีหรือสิให้ด้วยน้ำตา
เฮ้ยถ้าเกิดอย่างนั้นต้องข้ามศพข้าไปก่อนละวาย เฮือ
เฮ้ย
วายเฮ้ย อ้าว อ้า เดี๋ยว โอ้โห ช่วยข้าด้วย
จะเป็นอะไรมา
ข้าโดนไอ้โจรหำแลมันทำลายแล้วมันก็เอาปลาของข้าไปหมดเลย
โอ้ต้นยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
มันอยู่แต่ต้นมันก็ไม่มีประโยชน์
ปาล์มเนี่ยมีมูลค่าตั้งแต่รากลำต้นลูกก้านใบของมันแล้วก็สุดท้ายก็คือทางตอนนี้ทางปาล์มมีมูลค่าสูงนะผมจะบอกให้นะรากเอาจากสารได้ต้นก็พาแปรรูปเป็นกล่องโฟมที่ใส่อาหารได้ใบก็ไปอาหารแพะได้แล้วก็ก้านทำไม้กวาดและตอนนี้ที่มหาศาลที่สุดก็คือทางของมัน
ทางปาล์ม
ใช่เนี่ยเราทำเช่นตัวเนี้ยจากสารเห็นไหม
โอ้
เป็นฉลอมแล้วก็เราทำได้เยอะมากกว่านี้
โอ้โหแสดงว่าปาล์มเนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้ทั้งต้นเลยใช่ไหมท่าน
ถูกต้อง
งั้นข้าจะกลับมารวยเหมือนเดิมได้หรือเปล่าท่าน
ชัดเจนเลย
งั้นขอไหว้วานท่าน ช่วยเป็นอาจารย์สอนข้าทำงานจากปาล์มด้วยเถิด
ได้เลยครับได้เดี๋ยวไปดู
โอเคข้าไปทางนั่งก็ได้ ได้มาแล้วเอาไปทำไงต่ออาจารย์
เอาไปต้มเพื่อเอาแป้งออกจากในเนื้อของมันนะเพราะว่าทุกอย่างมันจะเป็นแป้งคล้ายๆไม้ไผ่ใช่ไหม
มันมีแป้ง
มีแป้งอยู่ข้างใน 20 นาทีก็ออกมาเป็นแบบนี้
ครับอาจารย์
เพราะตอนนี้ความฝาดของในเนื้อของปาล์มเนี่ยจะออกไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นการที่เชื้อราตัวมอดตอนนี้จบ
โอ้โห ท่านให้วิชาข้าขนาดนี้ข้าขอคารวะท่านปรมาจารย์กราบลา เห็นไหมล่ะว่าต้นปาล์มไม่ได้มีดีแค่ผล สามารถใช้ได้ทั้งต้นแล้วชาวบ้านก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เฮงเฮงรวยรวยกระบี่ไร้เทียมทาน
เฮ้ยมันยังบ่ตาย
เฮ้ย
เอาเลยบ่เอาเลยบ่
เฮ้ยข้าไม่กลัวพวกเองหรอกเฮ้ย ข้าไม่กลัวหรอกไอ้ข้าไม่กลัวเองหรอก